สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend นะฮะ250 Twin นะครับผม คันนี้นะ สภาพสวยมาก สภาพป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ไมล์แค่พันกว่าโลนะครับพันนิดๆ สภาพเดิมทุกจุดเลยนะครับผมคันนี้นะ แทบไม่มีตำหนินะฮะ ท่อเดิมล้อยางเดิมๆนะครับ เบาะเดิมท้ายเดิมหมดนะฮะ ชุดสีนะครับสวยมาก ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ริ้วรอยนี่ไม่มีเลย ใหม่กริบเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆสวยใสสะอาดจริงๆนะครับ ดูความใหม่นะฮะ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ดูเลขไมล์กันนะครับ กุญแจ2ดอกครบเลย คันนี้เลขไมล์แค่ 1,200 โลนะฮะ เลขไมล์แท้นะครับ การันตีให้เลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเบานิ่งๆนะครับ ทุกอย่างคือใหม่หมด ดอกยางก็ใหม่นะครับ เดิมๆใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยคันนี้นี่หาไม่ได้แล้วนะครับ สภาพนี้นะฮะ ไมล์แค่ 1,200 นะฮะ ไมล์แท้นะครับ การันตีให้เลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ อยู่ที่ 40,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อแอดไลน์นะครับ เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ